นี่ดูแกงส้มกุ้งมันลุม อร่อยมากอย่าลืมมากินกันนะ พามาเที่ยวคาเฟ่บ้านเพื่อน นะวา เสียดายตอนที่มางานแต่งงานลูกสาวอะทำคลิปเสร็จแล้ว เผลอไปลบหมดเลยเนี่ยดูบ้านทรงไทยอย่างสวย เคยมันนอนด้วยและนี่คาเฟ่อยู่ฝ่ามือ มีอาหารขายด้วยนะ
แวะตลาด
ไข่ขยี้กุ้งพริกเกลืออะไรนั่นน่ะ
แวะตลาดไม่ซื้ออะไรเลย
ไข่ขยี้นะ
นั่นแหละแล้วมีอะไรอีกที่ว่าทำ
นี่ทำไว้ให้
นี่แม่ครัวเพื่อน
แม่ครัวทำแกงนี่เธอฉันทำไว้ให้เธอชิมแล้วว่าแกงส้มมาลุมกับกุ้ง
ทุกหน้าที่เลย เหรอ โอเคโอเค
พี่เพนชอบกิน
ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเปิดรีสอร์ทตอนนี้เป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่ มาช่วยอุดหนุนกันนะคะเนี่ยลูกมีลูกชายสุดหล่อลูกชายสุดหล่อ
เกินไปเกินไป เกินไป
น้องน้ำแข็งน้องน้ำแข็ง นี่เจ้าของร้านอีกคนมาแล้วน้ำว้าน้ำว้าลูกสาวคนสวย
เขาทำแกงเสร็จ
อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย
เองก็มากินด้วยกันนี่เรียกพี่อ้วนมากินด้วย
โอ้โห เขาก็น่าจะกินมาแล้วอะเจ๊อะไรวะพริกขี้หนู
พี่อ้วนก็จำไม่ได้นะตอนแรกอะนะลงมาขาลายอะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใส่กางเกงขาลายลง ไม่ได้เอาแว่นลงมามีคั่วกลิ้งอันนี้คั่วกลิ้ง
อะไรกาแฟ
น่ากินทั้งนั้นเลยดูดิมีคั่วกลิ้งพริกขี้หนูนี่ข้าวขยี้กุ้ง
ขนมชมพูดีไลท์ มะนาวโซดา
มาม่าผัด อันนี้อะไรข้าวคั่วกลิ้งหมูสับ โอ้ยน่ากินน่ากินน่ากินอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะอันนี้เมนูน้ำ
เอาเด็
กาแฟกับผลไม้เป็นกาแฟสดผลไม้สดหมดเลยโอ
ผลไม้สดมีอะไรมั่ง
้
สดอยู่แล้วแล้วก็ตัว
สตรอเบอรี่ก็คือปั่นสดเองนะไม่ใช่สตรอเบอรี่ไซรัป
เราเข้ามาด้วย
ไทยอีก
ขายไม่ไหวเลย
เดี๋ยวตัดคลิปนี้ก่อนคลิปแรกเลย
ร้านน่ารักนะร้านน่ารัก
วันก่อนคลิปแต่งงานนะตัดเสร็จแล้วแล้วมันไปรวมกับอันอื่นแล้วก็เผลอลบไปตอนไหนไม่รู้เศร้าเลย ลาเต้แบบว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลนะแต่มันอร่อยแล้วอ่ะ อันนี้คือโลโก้ร้านเลยใช่ไหมนวาเลยใช่ไหมเอาดูของป้อม
เนี่ย
สตรอเบอรี่คือทำเองอร่อยไหมสตรอเบอรี่โซดา
อร่อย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 
อร่อยอร่อยการันตีการันต
ดีอะไรอยู่อย่างเงี้ยสบาย
ี ชิวๆไงแล้วเงินบำเหน็จบำนาญก็มี น่ากินมากสีสันแบบรู้เลยว่าอร่อย ยำวุ้นเส้นหรือยำทะเลเนี่ยเนื้อเน้นเน้นเนื้อเน้นเน้น
อย่าวุ้นเส้นวุ้นเส้นอยู่ข้างใต้วุ้นเส้นน้อย
เนื้อเน้นเน้น พี่อ้วนมากินด้วยกัน
บอกเขาบอกว่าอย่าคิดอย่ากังวลแล้วก็เดี๋ยวก็วอกใหม่ละ
ข้าวกุ้ง
อืมขายให้หมดเลย
พริกเกลือ ขยี้ไข่